โอ้โหพอฝนตกน้ำมา ปลาชะโดวางไข่ฮะนะให้ดูว่าอยู่ไกลๆนะ นู่นนะ รังปลาชะโด นะ เดี๋ยวเราดูกันไกลๆซูมกันดูไกลๆนู่นฮะยุกยิกยุกยิกอยู่ฮะนะ นั่นคือรังปลาชะโดละ ปลาชะโดก็พยายามที่จะ คลุกเคล้าไข่ของเขานะอาจจะ โน่นโน่นโน่นเห็นหัวไหมฮะนะ ดูแหละ เขาก็พยายามที่จะรวมเอาพวกใบไม้พวกอะไรต่างๆเข้าไป รวมกันนะเพื่อให้ไข่เขาอยู่ได้ ไข่เขาก็จะเป็นแพอยู่ฮะสีเหลืองๆอยู่ข้างในนั่นฮะนะ ภาพนี้อาจจะไกลมันก็เลยซูมเห็นไม่ชัด นะ เดี๋ยวคอยดู จะมีแม่หรือตัวแม่ตัวพ่อเขาออกมาข้างนอกนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะถ่ายไปให้ชมเรื่อยๆนะ นู่นฮะนู่นนู่นนู่นเห็นไหมอยู่ข้างใน คุกคลักคุกคลักอยู่ นู่นฮะ นี่ฮะรังชะโดฮะ เวลาที่ น้ำมาเขาก็รู้ว่า นะเขาจะต้องวางไข่กัน จับคู่วางไข่ โน่นฮะโน่นโน่นโน่นเห็นไหมฮะ โน่น ก็จะไปเชยเอาพวก ใบไม้นะ ใบหญ้า ที่ลอยอยู่ข้างๆเอามารวมกันนะ นี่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 โผล่มาแล้วนี่เห็นไหม โอ้โห โน่นโน่นโน่นหัวใหญ่ๆนะ โผล่มาแล้วนะ เนี่ย อันนี้ถ่ายอยู่ข้ามคลองฮะก็เลย เห็นภาพอาจจะไกลๆกันนิดนึง นะ แต่ว่าก็พอที่จะเห็นอะไรได้บ้าง น้ำก็ใสนะ นู่นนะ นี่แหละชะโดสตอรี่ของน้าเล็กนะก็เก็บเอาภาพธรรมชาติมาให้ชมกันนะ เป็นภาพที่เราไม่ได้ จัดฉากเป็นภาพที่เราจะเห็นในธรรมชาติ นะ ก็แล้วแต่ว่า ปลาจะโผล่มาให้เห็นเมื่อไหร่ นะ นี่แหละ ธรรมชาติสวยงาม โน่นฮะข้างบนก็มีเสียงนกกระจิบนะ หากินกันร้องกันระงมอยู่นั่น เนี่ยธรรมชาติที่แท้จริงเลยฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ